อิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปทายะเตวิสะสังวัชรุตระปัญจชตาธิกานิทเวสังวัชระ สัสสานิอติกันตานิปัจจุบันกาลวเสนะกัญญาณธัมมาสัสสะสตะวิสติมังทินังวารวเสนะปนะวุตวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสัลลเขตภา ติ สุภานามัสสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,523 พรรษา พระรัตยุบันสมัย ปัจจุบันสมัยกันยายนมาศทินที่24วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานังอโหทานังอาสวัคยาวหังโหติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสุทินังกถาเพื่อเป็นเครื่องสวดสงองค์พระสัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันพระขึ้น15ค่ำเดือน10ตรงกับวันที่24กันยายนพ.ศ. 2523เป็นวันพุธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้รู้สึกว่าฝนตกหนัก บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ก็มาบำเพ็ญกุศลด้วยความลำบากถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านี้มีจิตประกอบไปด้วยกุศล ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลในเขตสนามขององค์สมเด็จพระทศพลจนได้ จึงคิดว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายชื่อว่ามีกำลังใจเป็นสุทินังจริงๆ คำว่าสุทินังนี้แปลว่าเป็นการตั้งใจให้แล้วด้วยดี ตอนนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงกล่าวไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ จึงแปลเป็นใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าการตั้งใจเป็นตัวบุญ คำว่าตั้งใจในที่นี้ก็หมายความว่าตั้งใจในเขตของความดี ถ้าเราจะทำความดีทุกอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถือว่าเป็นบุญทั้งหมด เพราะว่าบุญนี้แปลว่าความดี ในกระบวนการที่สองผลของบุญนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ฉะนั้นบุญยังแปลได้อย่างหนึ่งว่าแปลว่าความดีก็ได้แปลว่าความสุขก็ได้ นี่การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีในวันนี้ มาด้วยความวิริยะอุตสาหะเต็มที่เพราะว่าตั้งแต่เช้ามืดฝนตกหนัก จนกระทั่งเวลาที่แสดงพระธรรมเทศนาอยู่นี้เม็ดฝนก็ยังไม่ขาดสาย แต่อาศัยกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจดีจริงๆเหตุฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงพากันมาบำเพ็ญกุศลได้เป็นปกติที่ต้องฝ่าน้ำฝนมาอย่างหนัก ต่อนนี้ไปก็จะขอนำมาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค คำว่าสุทินังแปลว่าการให้ดีแล้ววัตเมทานัง ทานที่เราให้ดีแล้วหนอ อาสวะกยาวหังโหตุขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าสิ้นอาสวะกิเลส นั่นหมายความถึงพระนิพพาน ขอเอานำมาย่อๆแบบนี้เข้าใจความมันเหมือนกัน การว่าให้ดีแล้วในที่นี้ให้ที่มันมีสองประการด้วยกัน คำว่าทานนี่จะแยกออกเป็นหลายประการคือหนึ่งอามิสทานและธรรมทาน และอภัยทาน สำหรับอามิสทานเป็นการให้ทางวัตถุคือเกี่ยวกับใจกับวัตถุร่วมกัน สำหรับธรรมทานก็ดีหรือว่า อภัยกัญญาทานก็ดีอันนี้เป็นการให้ทางใจอย่างยิ่ง วันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหญิงคงจะให้ทั้งสองประการ สำหรับอามิสทานนี้คำว่าสุทินังวัตเมทานังอโหทานังปรมทานัง คำว่าปรมทานังนี่ว่าทานที่เราให้แล้วเป็นผลดีอย่างยิ่งอาสวักยาวหังโหตุ อันนี้เป็นวาจาที่พระอินทร์ท่านกล่าว ในสมัยที่ท่านมาใส่บาตรกับพระมหากัสสป เมื่อมีโอกาสได้ใส่บาตรกับพระมหากัสสปแล้วสมัยนั้นพระมหากัสสปออกจากนิโรธสมาบัติ หลังจากนั้นแล้วจึงได้เปล่งวาจาด้วยปีติว่าสุทินังวัตเมทานังอโหทานัง ปรมทานังอเหหิสุทินังอาสวกยาวหังโหตุ ด้วยคำว่าการให้ทานด้วยดีของพระอินทร์อาตมาจะไม่ขอพูด วันนี้ก็จะขอพูดด้านการตั้งใจดีของบุคคลผู้มีความยากจนแต่มีผลดี นั่นก็คือนางบุญทาสีที่เป็นทาสของมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง คำว่าทาสไม่ใช่หมายความว่าลูกจ้าง ลูกจ้างนี่เขาใช้งานเขาก็ให้เงินตามค่าแรงงาน แต่สำหรับทาสนี้ก็อาศัยคนในตระกูลนั้นเขาเป็นหนี้ของเจ้าของเงิน ในเมื่อไม่มีเงินให้เขาต้องเอาคนมาใช้เป็นทาส ในช่วงที่ระหว่างใช้เป็นทาสนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับค่าจ้างรางวัล นอกจากว่าแม่เจ้านายจะเมตตาบ้างเท่านั้นจะไปเรียกไปร้องอะไรไม่ได้ทั้งหมดเพราะเป็นคนไม่มีราคา และก็สภาพของทาสนี้ก็ไม่มีกำหนดเวลา ทั้งนี้เพราะว่าจะต้องเป็นขี้ข้ารับใช้เขา จนกว่ากระทั่งคนในตระกูลนั้นจะเอาเงินต้นเข้ามาชำระหนี้เบ็ดเสร็จเมื่อไร เป็นว่าคำว่าเป็นทาสนี้เป็นการเป็นทาสทำงานชำระหนี้คือไม่ใช่ชำระต้นเป็นการขัดดอกเรียกว่าขัดดอก ดอกผลที่จะพึงมีขึ้นมาเท่าไรเงินต้นเท่าไรก็ตามที มีดอกมากดอกน้อยเท่านี้ถ้าไม่มีให้เขาต้องเอาคนไปเป็นทาส แต่ว่าเงินต้นที่ยืมไปแล้วก็กู้เข้าไปยังต้องใช้ตามปกตินี่คำว่าทาสไม่มีค่าจ้างรางวัล ฉะนั้นนางบุญทาสีเป็นคนใช้ของท่านมหาเศรษฐีนี้นั้น เธอเป็นทาสเขาแต่ว่าน้ำใจของเธอนี้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ ตอนนี้ต่อมามีพระไปบิณฑบาตก็ดีมีพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ปฏิสันปัฏหาตาหารในบ้านมหาเศรษฐีก็ดี ปรากฏว่านางบุญทาสีไม่มีโอกาสจะบำเพ็ญกุศลเพราะว่าไม่มีของ แต่ว่าน้ำใจของเธอนี่มีการตั้งใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยจริงๆวันหนึ่งปรากฏว่ายอดหญิงบุญทาสี ได้รับคำสั่งจากนายว่าวันพรุ่งนี้นางบุญ เธอจงไปบ้านชื่อโน้นซึ่งเป็นทางไกลมากหลายโยชน์ เรามีธุระจะพึงใช้กับเธอและนายก็มอบหมายธุระให้ แต่ว่าเป็นการเดินทางไปวันพรุ่งนี้นางบุญทาสีจึงคิดว่าถ้าเราเดินไปจากที่นี่ กว่าจะไปถึงบ้านโน้นระยะทางมันก็ไกล ข้าวเช้าเรากินที่นี่แต่ข้าวกลางวันเราไม่มีถึงบ้านโน้นมันก็เย็นอาจจะหิวตามทาง จึงได้ทำขนมพิเศษขึ้นอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าแป้นจี คำว่าขนมพิเศษอย่างนี้เพราะว่าจะไปขอน้ำตาลขอมะพร้าวขออะไรจากนายยังไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ นางจึงได้ปลายข้าวละเอียดที่นาเจ้านายเขาไม่ต้องการแล้วมาตำให้ละเอียดจนเป็นผงเป็นแป้ง แล้วก็เอารำเข้ามาคลุกผสมกันเอาน้ำใส่ พอเหนียวเหนียวก็ทำแผ่นได้แล้วก็ปิ้ง เพื่อจะนำไปกินตามทางในวันพรุ่งนี้ พอรุ่งเช้ารับทานอาหารแต่เช้าแล้วก็ไปตามคำสั่งของเจ้านายทันที ในคืนวันนั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนยามที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเห็นภาพนางบุญทาสี ว่าวันพรุ่งนี้เธอจะเดินทางไปบ้านโน้น แล้วก็ในชายพกของเธอนะจะมีข้าวเป็นจีขนมแป้นจีที่ปิ้งแล้วผสมข้าวกับรำผสมกันมาด้วย พระองค์ก็ทรงดำริต่อไปว่าเหตุอะไรหนอต่อมาก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าถ้าเราช่วยนางบุญทาสีในคราวนี้นั้นนางบุญทาสีจะได้สำเร็จพระโสดาบัน ฉะนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดา จึงได้ทรงเรียกพระอานนท์ซึ่งเป็นปัจฉาสมณะคือผู้ตามหลังผู้ปฏิบัติ ให้ไปกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ตอนเช้าพระองค์ก็เดินทางสวนทางมากับนางบุญทาสี เมื่อนางบุญทาสีเห็นองค์สมเด็จพระมหามุนีกับพระอานนท์เดินสวนทางมา จึงได้คิดในใจว่าโอ๋หนอเรื่องบุญกุศลเราตั้งใจจะทำมานานแล้ว แต่ถ้าว่าเวลาที่พบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ดี พบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ดีเราไม่มีโอกาสทำบุญเพราะเป็นคนไม่มีทรัพย์ ในเมื่อเราพบท่านเราก็ไม่มีของ ในเวลาที่มีของที่เจ้านายให้กินให้ใช้เราก็ไม่พบเราก็ไม่พบพระ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมไปด้วยพระอานนท์เสด็จมา เมื่อเธอก็เดินเข้าไปพระพุทธเจ้าก็เดินเข้ามา พอเข้ามาใกล้นางจึงได้กราบลงกับพื้น กล่าวคำนิมนต์โดยเอวังติทตะพันเต จึงแปลเป็นใจความว่าขอได้โปรดหยุดยืนอยู่ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ทรงยืนประทับพระอานนท์ก็ยืนด้วย นางบุญทาสีได้แก้ชายพก ซึ่งนำเอาเป็นจีไปด้วยนั้นแก้ชาออกมาจากชายพก แล้วก็น้อมเข้าไปใส่บาตรองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาครับแล้วเธอก็ถวายนมัสการ เปล่งวาจาว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอหม่อมฉันได้โปรดมีโอกาสได้บรรลุธรรมนั้นด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาแทนที่รับว่าเอวังโหตุ ก็ทรงรับด้วยอาการดุษณีภาพคือยืนเฉยๆนิ่งอยู่ ระหว่างนั้นนางบุญทาสีได้คิดต่อไป ว่าทานที่ถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มันเป็นขนมชั้นทาส คือคนธรรมดาเขาไม่กินกัน การที่เอาข้าวสารมาตำเป็นรำแล้วทำเป็นจีย่อมเป็นของธรรมดาของชาวบ้าน ถ้าเจ้านายที่เป็นมหาเศรษฐีเขาจะต้องผสมนมเนยมีรสห้าประการให้มันมีรสอร่อย แต่ถ้าว่านี่เราเป็นคนเป็นทาสของเขา ทรัพย์สมบัติใดๆของเรามันไม่พึงมี ปลายข้าวที่ได้มาคราวนี้ก็เป็นปลายข้าวที่เจ้านายไม่ต้องการแล้วมันก็มีปริมาณน้อย มันก็ไม่พอจะกินยังต้องอารมเข้ามาผสม อาหารประเภทนี้คนที่เขามีศักดิ์ศรีเขาไม่นิยมจะบริโภคกัน ฉะนั้นวันนี้เราจะถวายทานประเภทนี้กับองค์สมเด็จพระพิชิตมาร มันเป็นทานที่มีสภาพต่ำต้อยอย่างยิ่ง แต่ว่าเราเป็นทาส เมื่อถวายกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับ ขึ้นชื่อว่าบุญใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน วันนี้เราได้กราบปฏิญาณว่าขอเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว ก็ชี้ว่าผลอันนี้จะมีกับเรา สำหรับแป้นจีนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจะฉันหรือท่านจะโยนทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นของเลว ก็ชี้ว่าเราได้บุญแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทราบวาระน้ำจิตของนางบุญทาสี ว่านางบุญคิดประเภทนี้แต่นางบุญก็ไม่ได้มีความน้อยใจ ตั้งใจที่เพียงว่าการให้ทานของเราเป็นบุญเป็นกุศล และก็สมเจตนาของตนว่าได้ให้ทานแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วปรารถนาจะทรงโปรดนางบุญทาสี สมเด็จพระมหามุนีจึงได้มองดูหน้าพระอานนท์ พระอานนท์ก็ทราบพระพุทธอัธยาศัย จึงได้นำผ้าสังฆติขององค์สมเด็จพระจอมไตร พับเป็นสี่ชั้นแล้วก็ปูลงไปข้างทางไม่ใช่ปูกลางทาง ถ้าปูกลางทางมันขวางการจราจรพระทำไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ทรงประทับอยู่ผ้าสังฆาติ และก็ทรงเปิดบาตรนำแป้นจีของนางบุญทาสีมาเสวย นางบุญทาสีนั่งเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ใกล้ก็เกิดธรรมปีติ ว่าคิดไม่ถึงเลยว่าทานชั้นเลวอย่างนี้สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาจะทรงฉัน อาศัยปีติตอนต้นเมื่อได้ทำบุญทำทานองค์สมเด็จพระชิตมารเป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองเธอตัดสินใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงฉันหรือไม่ฉันก็ตาม ที่ว่าเราให้เราเป็นบุญอันนี้เป็นเจตนาดี ที่เราเรียกว่าสุทินังวัฏเมธานังหรือว่าสุทินังประมทานัง ว่าทานที่เราให้ดีแล้วเราตั้งใจดีแล้วอย่างยิ่งคือไม่ติดในวัตถุทานที่ให้ ให้ไปแล้วยังไงยังไงเราก็ได้บุญได้กุศล สมเด็จพระทศพลรู้ว่าพระสงฆ์จะฉันหรือไม่ฉันไม่สำคัญมันสำคัญว่าเราให้แล้วด้วยความเต็มใจ เพราะการให้ตัวนี้กำลังใจมันตัดโลภะความโลภ สำหรับคุณนางบุญทาสีนี่ไม่ได้ตัดความโทสะโลภะความโลภอย่างเดียว ทรัพย์ที่หามันได้โดยยากในชีวิตของตนให้เป็นการให้ในการตัดโทสะโลภะความโลภจริง แต่ต่อมาในขั้นที่สองยอดหญิงก็มีธรรมปีติว่าเราให้แล้วเพื่อความอิ่มใจ รายการที่สามนั้นใช้นางมีกำลังใจเป็นสันโดษเป็นอุเบกขา เพราะว่าทานที่เราให้แล้วนี่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจะฉันหรือไม่ฉันไม่เป็นไร ที่ว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงรู้แล้วเราถวายทานแล้วเราขอพรแล้วเราก็ย่อมได้ นี่เป็นกำลังใจใหญ่ขึ้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสวยเสร็จ ก็ทรงอนุโมทนาถึงผลทาน ในตอนนั้นสมเด็จพระพิชิตมารเทศกับนางบุญทาสีโดยตรง ว่าปุณณทาสีบอกดูก่อนปุณณทาสี การบำเพ็ญทานของเธอนี้จัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ยิ่ง เพราะว่าเธอทานของเธอนี้ยอดน้องหญิงเพราะโดยมากพระพุทธเจ้าท่านเรียกผู้หญิงว่าภักกินีว่าน้องหญิงเสมอ ว่าการที่น้องหญิงบำเพ็ญทานจัดว่าเป็นทานที่บุคคลอื่นทำได้โดยยาก และเป็นการที่มีความสำคัญเพราะว่าการเดินทางของเธอเป็นระยะทางไกล แล้วก็ปัญจีที่นำมาคราวนี้ไซก็นำมาเพื่อจะบริโภคระหว่างทางเพราะมันจะหิวในกลางในระหว่างทาง เวลาเดินทางที่ยังไม่ถึง ในการให้ทานของเธอคราวนี้ชี้ว่าเป็นการให้ทานในการตัดชีวิต ไม่ได้คิดที่จะมีความอะไรในชีวิตต่อไปจัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ ฉะนั้นทานของเธอที่จะมีขึ้นมันได้ก็อาศัยหนึ่งเมตตาความรักในด้านของความดี ที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายในศาสนานี้ปฏิบัติตนให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เธอเห็นแล้วมีความเลื่อมใสสันดาวใจของเธอรักความดีของบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นมีพระอรหันต์เป็นต้น ข้อที่สององค์สมเด็จพระทศพล กล่าวว่าเธอมีกรุณาความสงสารพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แม้แต่ตถาคตเองได้รับความเมตตาปราณีจากเธอเมื่อกี้นี้ ได้ถวายแป้นจีซึ่งเป็นของที่ทำมาเพื่อส่งชีวิตของตนแก่ตถาคต และก็ตถาคตได้ฉันแล้วเพื่อเป็นการประทังชีวิตให้ทรงอยู่ในวันนี้ตลอดวันเพราะอาหารของเธอ ฉะนั้นทานนี้จึงจัดว่าเป็นทานที่มีคุณอย่างยิ่งที่ยอดน้องหญิงประกอบด้วยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร และบริการสุดท้ายองค์สมเด็จพระชิตมารทรงตรัส ว่าวาระน้ำจิตของเธอที่คิดว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงฉัน ปัญจีของเราหรือไม่นั้นก็ตามเพราะเป็นของชั้นเลว ตามปกติพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีย่อมฉันในบ้านมหาเศรษฐีบ้างฉันในวังพระศาสดาบ้าง ความคิดเช่นนี้ของเธอถูกบางส่วนแต่บางส่วนมันไม่ถูก เพราะว่าพระทั้งหมดมีพระองค์เป็นประธาน มีชีวิตเนื่องต้องชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาต้องเลี้ยง ชาวบ้านให้เท่าไรประเภทไหนพระย่อมมีความพอใจเท่านั้น ทานของเธอนี้จึงจัดว่าเป็นทานอันเลิศคือว่าเป็นการให้ชีวิตในตอนเช้าและได้ตลอดทั้งวัน และองค์สมเด็จพระจิตตมารยังได้ทรงตรัสว่าธรรมใดที่เธอปรารถนา ธรรมนั้นเธอจงตั้งใจไว้ว่าหนึ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ขอเธอจงอย่าอะไรในชีวิตคิดซะว่ากิจที่เราจะเป็นทาสเขามันเป็นกรรมมันชาติในอดีต แต่เวลานี้ชาตินี้ควรจะเป็นชาติสุดท้ายแห่งการหมดกรรม เพราะเธอได้พบเราซึ่งเป็นตถาคตได้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนพุทธบริษัทให้มีความสุข เธอจงอย่าสนใจในชีวิตเกินไปคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้เกิดมาแล้วมันต้องตาย แต่ก่อนจะตายควรจะทรงความดีให้เป็นปกติเพื่อพ้นความเป็นทาสทั้งชาตินี้และชาติหน้า นอกจากทาสของคนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็กล่าวว่าจงไกลจากความเป็นทาสของกิเลสด้วย เพราะกำลังทานของเธอจะช่วยให้พ้นจากความเป็นทาสของกิเลสด้วยกำลังหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เมตตาความรักกรุณาความสงสารนอกจากจะเป็นเหตุให้ให้ทานได้แล้วก็เป็นปัจจัยให้มีศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าขอเธอจงรักษาด้วยดี เพราะว่าชีวิตของเธอชาตินี้เป็นทาสต่อไปถ้ารักษาศีลห้าปกติบริบูรณ์ สีเลนะสุคติงยันติปัจจัยของศีลจะเป็นเหตุให้เธอเกิดบนสวรรค์มีความสุข ถ้ากลับมาเกิดชาติเป็นคนใหม่ก็จะมีด้วยความสุขปราศจากความทุกข์ สีเลนะโภคสัมปทา ปัจจัยที่ให้ทานคราวนี้หนาคือรับนี้และมีศีลเป็นเครื่องค้ำประกัน ถ้าเป็นเทวดาก็จะมีทิพยสมบัติมากมีวิมานสวย ถ้ากลับมาเป็นคนก็จะมีแต่ความร่ำรวยปราศจากความยากจนเข็ญใจ สีเลนะนิพพุติงยันตินิสัยปรากฏว่าศีลเป็นปัจจัยเธอเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย และองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงสดับสรุปพระพุทธวาจา ว่าตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นขอเธอจงทรงชำระศีลของเธอบริสุทธิ์ผ่องใส ดังนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบ ก็ปรากฏว่านางบุญทาสีบรรลุพระโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา นี่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา การกล่าววาจาว่าสุทินังวัตเมทานังอย่างนี้เป็นต้น แต่การบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังตัดสินใจเยี่ยงนางบุญทาสี อันนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ทรงยกย่องว่าเป็นทานชั้นเลิศเป็นทานประเสริฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีกำลังใจรักศีลโดยเฉพาะศีลห้าเป็นปกติ และก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน ถ้ากำลังใจของทุกท่านประกอบไปด้วยความเมตตากรุณาทั้งสองประการ จึงกำลังใจของท่านนั้นมีแต่ความเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ปราศจากโทสะความโกรธหรือความพยาบาท ได้เห็นกำลังอำนาจร่างกายของเราลงเขาว่าเป็นของสกปรกจนทั้งไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาต่อไป ไม่มีความอะไรในร่างกายของตนก็ดีของบุคคลอื่นก็ดี ถ้ากำลังใจเกิดขึ้นได้ทั้งสองประการนี้กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทจะพอใจในศีลแปด และก็จะรักษาศีลแปดเป็นปกติอย่างนี้สมเด็จพระมหามุนีทรงเรียกว่าพระอนาคามี อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการนำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินสี บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อว่าสุทินังวัตเมทานังเป็นต้น ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลลงแต่เพียงนี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ จงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีที่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมารับทานวิสัชนามาในสุทินังคาถา ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อ๋อชุบเหรอ เอ๊บักชุบนั่นเคยเจอเลยวะ ดีเป็นไงข้าวดีไหม ไปตั้งหน่อยจัง